สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ตื่นกันหรือยังเนาะตื่นขึ้นมาขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งสมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้ตื่นกันหรือยังเนาะหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆแม่หน่อยมาสวัสดียามเช้ามามาออกกำลังกายเลยค่ะเพื่อนมาออกกำลังกายด้วยกันค่ะเพื่อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ยินเสียงอะไรไหมคะเพื่อนๆเสียงนก เอาเสียงนกร้องมาฝากนี่ค่ะเอาเสียงธรรมชาติมาฝากค่ะธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามค่ะเพื่อนๆแม่นบ่จ้าแม่นบ่เพิ่นกำลังออกกำลังกายพุ่นย่างดูๆได้ๆอยู่ค่ะมาออกกำลังกายชวนเพื่อนมาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆเห็นไหมชวนเพื่อนมาออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายด้วยกันนะคะมาออกกำลังกายกับเพื่อนค่ะ สุขที่ได้ทำทำไปเถอะค่ะอันไหนมีความสุขก็ทำไปเลยนะคะเพื่อนๆทำไปเลยค่ะมาออกกำลังกายกันค่ะออกกำลังกายกันเฮ็ดงานสิงานขอกล้องอยู่ได้อาทิตย์ หมดแล้วสอนระบบไปส่งสิจะแล้วง่ายไปเลยออกกำลังกายตอนเช้านี่แหละนี่แหละควรชีวิตครีเอเตอร์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเราค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ก็จะได้นาทีหกนาทีเอาคลิป
เอาบรรยากาศเสียงนก เอาบรรยากาศธรรมชาติเสียงนก เสียงไก่ขัน เอามาฝากเพื่อนๆค่ะเช้านี้ <laughs> แต่บ่รู้ว่า มันสิได้บ่ยาวเฮ็ดคลิปยาวเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ถ่ายคลิปยาวเด้นี่ตื่นเช้ามาก็แห่กีตาร์มาเพื่อจะมาถ่ายคลิปยาวคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไม่รู้จะผลประกอบการเป็นยังไงก็ให้ทุกคนสู้เหมือนเดิมนะคะสู้ๆเด้อค่ะเด้อสู้ไปอย่าท้ออย่าถอย ให้กำลังใจกันตลอดล่ะค่ะแม่น้อยก็สู้คือกันค่ะโอ๊ยเมื่อยหลายเมื่อยในการเฮ็ดคลิป เมื่อยอีหลีบ่ได้เมื่อยส่ำใดคือหมู่เมื่อยเมื่อยคักเมื่อยแหน่ค่ะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขที่ได้ทำสุขที่ได้เฮามาเฮ็ดตรงนี้แล้วก็ให้เรามีความสุขในการเฮ็ดค่ะเพื่อนๆ แม่น้อยก็เห็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เสมอจ้า <laughs> อุ๊ยสัวถึงเออเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันหยุดที่สดใสขอทุกคนมีความสุขนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ สวัสดีเช่นกันค่ะเช้าวันหยุดที่สดใสนะคะเพื่อนๆขอทุกคนมีความสุขนะคะหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ <laughs> หน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ตื่นกันหรือยังเนาะตื่นขึ้นมาขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งสมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวัน อาทิตย์ที่สดใสตื่นกันหรือยังเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันหยุดที่สดใสมื้อนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์มื้อนี้แม่หน่อยตื่นแต่เช้าตื่นมาหยังตื่นมาสวัสดี <laughs> บ่แม่นดอกตื่นมาเฮ็ดคลิปยาว เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เอาเสียงธรรมชาติมาฝากค่ะเพื่อนๆเสียงนก เสียงนกมาจากนี่แหละค่ะเสียงนก เสียงไก่ขันเสียงธรรมชาติค่ะตื่นเช้ามาบรรยากาศธรรมชาติสวยงามค่ะเพื่อนๆงามอีหลี ถ้าอยากได้สูด อากาศโอโซนบริสุทธิ์ก็ให้ตื่นแต่เช้าขึ้นไปหน่อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาเพื่อหยังเพื่อมาเฮ็ดคลิปยาว <laughs> เพื่อนๆเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าสวยงามค่ะสดชื่น มาสูดอากาศสดชื่น แม่หน่อยสิพาไปเบิ่ง มาสูดอากาศสดชื่นค่ะเพื่อนๆ พู้นน่ะเสียงธรรมชาติเด้ค่ะเพื่อนๆธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงาม มันได้ตื่นเช้ามาก็สิว่าโอ้ยายนี่คือถ่ายคลิปอีกแล้วถ่ายคลิปอีกแล้วถ่ายตัวค่ะ ถ่ายลงให้ตามหน้าที่ <laughs> บรรยากาศถนน <laughs> เอาบรรยากาศ เพื่อนๆเบิ่งจะให้ดูอ่ะ สวยงามคือหยังเนี่ยค่ะบรรยากาศบ้านตื่นเช้ามา <laughs> มาถ่ายถนน บ่มีแนวเฮ็ด เพื่อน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 เมื่อยคือแม่หน่อยบ่เฮ็ดคลิปคุมื้อนี่เมื่อยหลาย จักสิได้ส่ำใดจักสิผ่านหรือบ่ผ่านเพื่อนๆเด้อ เวลาขึ้นฮ้านแต่ละเที่ยนี่หาคนมาเบิ่งก็บ่มีเด้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็สู้คือเก่าค่ะเพื่อนๆมันได้มาเฮ็ดในจุดนี้แล้วก็สู้คือเก่า สู้สู้เหมือนเดิมสู้ตรงที่ว่าให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจเจ้าของค่ะมันพูดทางพุ่นเพิ่นก็เบิ่งแล้วเอายายนี่เว้าหยังอีกแล้ว เว้าหั่นตั่วค่ะจักสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวแถวในหมู่บ้านแม่หน่อยตอนนี้เขาว่าแม่หน่อยเป็นบ้าหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นบ้าไปแล้ว มาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำว่าเป็นจั่งใดเบื้องหลัง ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆบ่ทันมีไผตื่นอยู่ บ่ทันมีไผตื่นอยู่ เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> ดู ไลฟ์สดยามมื้อเช้า ไลฟ์สดยามมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆเออ ไลฟ์สดยามมื้อเช้า ใจหัวคักบ่อืม จะให้ดูบรรยากาศเช้าๆบ้านแม่หน่อย พาหมู่ไปเบิ่งหน้าบ้านกัน ไปดูหน้าบ้านก่อนโอ้ยเพื่อนๆเออเบิ่งโลดนั่น บรรยากาศยามเช้าตั้งกล้องไว้ยามเช้า อันรถรถก็บ่มีดอกค่ะเพื่อน ให้ดูบรรยากาศเช้าๆค่ะเพื่อนไหมบรรยากาศสวยงามมากค่ะ เออเห็นบ่เพื่อนๆพุ่นเด้ เพิ่นตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่หั่น <laughs> ใส่หัวบ่ <laughs> พุ่นตั้งกล้องไลฟ์สดเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดผู้ใดมาเบิ่งแหน่ไปเบิ่งกันเด้อสิพาไปเบิ่ง